ณระบบดาวที่ห่างไกลแห่งหนึ่งในจักรวาลนามว่าเลพิสแมทที่นี่เป็นดวงดาวที่ไร้ซึ่งอารยธรรมแต่อุดมด้วยแมลงสายพันธุ์นานาชนิด ดวงดาวแห่งนี้ได้ถูกค้นพบโดยอารยธรรมจากมนุษย์กลุ่มหนึ่งเข้า ผู้นำของพวกเขาตัดสินใจพิชิตดาวดวงนี้และสร้างอารยธรรมเอลิดิชนาขึ้นบนดาว แต่ยังไงก็ตามการมายังดาวดวงนี้ของผู้นำนั้น ไม่ได้มาเพราะค้นพบดาวดวงนี้ แต่เจาะจงมายังดาวดวงนี้ด้วยความเชื่อของผู้นำที่มีต่อเสียงกระซิบจากสิ่งมีชีวิตปริศนาว่าในท้ายที่สุดแล้ว เขาจะได้ค้นพบกับตัวตนของเขาเองที่สูญหายไป หลังจากนั้นการพิชิตดาวก็เริ่มต้นขึ้น ในระหว่างการพิชิตดวงดาวนั้นทำให้แมลงจำนวนมากต้องตายไป บางสปีชีส์ก็ถึงขั้นสูญพันธุ์ ในบรรดาสายพันธุ์แมลงทั้งหมดที่ใกล้จะสูญพันธุ์จากการถูกผู้นำพิชิตดวงดาวนั้น มีแมลงสายพันธุ์หนึ่ง โคเลออปเทล่าแมลงประเภทด้วงปีกแข็ง และเป็นเพียงตัวเดียวที่เหลือรอดจากการถูกพิชิตดาว หรือที่รู้จักกันในนามเจ้าแห่งผืนทราย ราชาแห่งแมลงเพียงตนเดียวด้วยความโดดเดี่ยวและเกลียดชัง จึงได้จุดประกายเส้นทางแห่งการแพร่พันธุ์ขึ้น และเทพดาราแห่งการแพร่พันธุ์ Tayzzronth ก็ถือกำเนิด ในช่วงแรกของการเป็นเทพดารานั้น Tayzzronth ยังไม่ได้ลุกลานดาวอื่นแต่อย่างใดทำเพียงแค่แลกเปลี่ยนฟีโรโมนกับแมลงตัวอื่นๆที่ห้อมล้อมรอบตัวราวกับดอกไม้แลกเปลี่ยนกลีบที่มีสีสันต่างๆ จนเกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่แตกต่างออกไปจากสายพันธุ์เดิมแค่นั้นทว่าช่างน่าเศร้านัก ที่แหล่งเพาะพันธุ์แรกเริ่มของ Tayzzronth นั้น คือเกาะแห่งหนึ่งที่มีชาวเกาะอยู่ด้วย และพวกเขาจะกลายเป็นเหยื่อกลุ่มแรกให้กับสวอม เจ้าแห่งผืนทรายนั้นได้จำลองตัวเองแยกร่างออกมา และสร้างเป็นกองทัพที่น่ากลัวขึ้น สวอมบางส่วนก็ได้กลายร่างเป็นหน่วยรบภาคพื้นดิน ผู้มันสละความสามารถในการโผบินเพื่อแลกกับร่างกายที่หนักอึ้งและเปลือกที่แข็งแกร่ง บางส่วนก็ถูกใช้เป็นอาวุธกองทัพของอารยธรรมเอลิดิชนาเพื่อใช้ในการต่อสู้กับศัตรูนอกดวงดาว นักล่าเงินรางวัลกลุ่มหนึ่งจากสถานที่อันไกลโพ้น ก็เป็นหนึ่งในศัตรูที่เข้ามายังดาวแห่งนี้เช่นกัน ตามข้อมูลใน Simulate Universe นั้นบอกเอาไว้เพียงว่า หัวหน้าของกลุ่มนักล่าเงินรางวัลนั้น เป็นหญิงผมหยักศกสีบลอนด์และมาเพื่อล่าเผ่าพันธุ์แมลงบนดาวดวงนี้ตามคำชี้นำปริศนา แน่นอนว่าการมาของเหล่านักล่าเงินรางวัลนั้น จบลงด้วยการนองเลือดระหว่างกองทัพเอลิดิชนาและตัวพวกเขาเอง โดยเฉพาะกับเหล่านักล่าเงินรางวัล ด้วยวิธีการบางอย่างในช่วงยุคนั้นทำให้เหล่านักล่าเงินรางวัลส่วนใหญ่และผู้นำหญิงคนนั้น ต่างแยกไม่ออกว่าใครคือคน ใครคือแมลง และสุดท้ายจบลงด้วยการฆ่ากันเองในที่สุด แต่จะเรื่องพิชิตดาวโดยผู้นำก็ดี การถือกำเนิดของ Tayzzronth ก็ดี หรือการมาของเหล่านักล่าเงินรางวัลก็ดี เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเปรียบได้กับกุญแจดอกเล็กๆจำนวนมาก เพื่อพาทุกคนไปยังเหตุการณ์ที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนในประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ที่จะเขย่าทั้งจักรวาลจนเกิดเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดที่ทุกคนเรียกขานกันว่า หายนะมวลแมลง กลิ่นคาวเลือดที่โชยออกมา ทุ่งสังหารกลางสมรภูมิณสถานที่แห่งนี้มีทั้งซากศพของมนุษย์และแมลงเป็นจำนวนมากกองกำลังเอลิดิชนาที่มีแมลงเล็กใหญ่บางชนิดถูกนำมาใช้เป็นอาวุธนั้นเข้าปะทะกับเหล่านักล่าเงินรางวัลในระหว่างการต่อสู้นองเลือดที่ไม่มีทีท่าจะจบลงนั่นเองจู่ๆสวอมก็หยุดต่อสู้ลงแล้วหันมาแพร่พันธุ์จนเกิดชีวิตใหม่ขึ้นมามากมายนับไม่ถ้วนทันใดนั้นภาพอัศจรรย์ตาก็เกิดขึ้น Tayzzronth พุ่งตัวทะยานขึ้นฟ้าเพื่อหลบหนีความโกลาหล การสังหารและหมอกควันแห่งสงครามจากนั้น Tayzzronth ก็นำ swarm ท่องไปในจักรวาลกัดกร่อนและกลืนกินทุกสิ่งที่เห็นอย่างไม่มีสิ้นสุดละโพงเมเจอร์ดาวดวงแรกที่ถูกคลื่นแมลงลุกลามและถูกยึดครองภายในเวลาเพียง 21 วันที่นี่มีผู้หญิงคนหนึ่งด้วยความที่เคยสูญเสียลูกเธอเก็บแมลงตัวเล็กตัวน้อยมาเลี้ยงพยายามทุ่มเทแรงกายสอนให้มันหัดเดินหัดสวมรองเท้าถึงขั้นสอนให้มันหัดพูดแต่ 7 วันหลังจากนั้นบ้านของเธอกลับเต็มไปด้วยลูกหลานของแมลงทว่าไม่มีตัวไหนเลยที่สามารถสวมรองเท้าให้ตัวเองเป็นได้ทางด้านของฝั่งนักล่าเงินรางวัลเองหลังการมีส่วนร่วมในการสังหารบนดาวเลพิสแมทก็เกือบจะเหลือแต่ชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ว่ากันว่าเหตุการณ์หลังการล่าสังหารเหล่านักล่าเงินรางวัลต่างก็พยายามล้างเลือดที่เปื้อนมือมาโดยตลอดแต่ไม่ว่ายังไงมือของพวกเขาก็ไม่เคยล้างสะอาดอีกเลย การกัดกร่อนและกลืนกินดวงดาวต่างๆนั้นดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและไม่มีทีท่าจะสิ้นสุดลงจนในที่สุดโอโรโบรอสเทพดาราแห่งความโลภหรือที่รู้จักกันในนามหลุมดำที่มีความคิดปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเหล่าแมลงทั้งสองเทพดาราความโลภและแพร่พันธุ์ก็เผชิญหน้ากันในที่สุดโอโรโบรอสแห่งความโลภไม่เพียงแค่อ้าปากกลืนกินเหล่าลูกหลานของ Tayzzronth เท่านั้นแต่ยังกลืนกินโลกต่างๆเข้าไปอีกมากมายนับไม่ถ้วนด้วยในช่วงภัยพิบัติครั้งใหญ่นี้เองฟูลีเทพดาราแห่งความทรงจำแม้จะไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาให้เห็นแต่เขาได้ทำการบันทึกความทรงจำมากมายที่ปรากฏขึ้นท่ามกลางภัยพิบัติเหล่านี้เพื่อเก็บรักษาเสี้ยวเวลาที่ดวงดาวดับสูญเอาไว้การเผชิญหน้ากันของทั้งสองเทพดาราส่งผลกระทบต่อพื้นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต2ใน3ของจักรวาลระบบดาวนับไม่ถ้วนล้วนสูญสิ้นไปเพราะเหตุนี้ส่วนดาวที่เหลือรอดได้บันทึกเอาไว้ว่าพระอาทิตย์ที่เคยสาดส่องบนดาวมีเพียงแต่ความมืดมิดที่หลงเหลืออยู่และรูปปั้นของฝาแฝดที่โอบกอดกันปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าราวกับเป็นลางบอกเหตุของค่ำคืนอันยาวนานแต่ม่านควันแห่งสงครามที่ไม่รู้จักจบสิ้นนี้นั้นทั้งหมดล้วนอยู่ในสายตาของเอนาแห่งความพร้อมเพรียงทั้งสิ้นการกระทำอันไร้ซึ่งกฎเกณฑ์และยากจะเกินอภัยของ Tayzzronth นั้นทำให้เอนาร่วมมือกับคิริพอตเทพดาราอนุรักษ์เพื่อต่อสู้กับ Tayzzronth และมีความเป็นไปได้ว่าอาจมีเทพปิติสุอาฮะเข้าร่วมด้วยเช่นเดียวกันแต่อย่างหนึ่งที่แน่นอนในตอนนี้พร้อมเพรียงและอนุรักษ์ได้ก้าวเข้าสู่สนามรบในที่สุดแล้ว ไม่รู้ว่าช่วงเวลาแห่งสงครามนั้นดำเนินไปกี่ยุคสมัย แต่ในวาระสุดท้ายของ Tayzzronth นั้น มีเสียงของเทพดาราที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเขามากกว่าหนึ่งเสียง เสียงของค้อนมหึมาที่ล่วงหล่นลงมาด้วยฝีมือของเพชฌฆาตคิลิพอต เสียงครวญครางของสิ่งไร้ชีวิตผู้ถูกสังหาร Tayzzronth เสียงหัวเราะแว่วที่คาดว่าอาจเป็นเสียงของเทพปิติสุขอะฮะ และเสียงดนตรีมากมายบรรเลงเพลงประสานกันในนั้นลางๆ ซึ่งอาจจะเป็นเอนาหรือว่าซีเปที่มีเอนาหลอมรวมเข้าด้วยกันอยู่แล้วตนใดตนหนึ่งในเหตุการณ์ก็ได้ ความตายของ Tayzzronth นั้นราวกับน้ำหมึกสีอ่อนหลากสีกระจายในท้องทะเล เทพอนุรักษ์เลาะเศษเปลือกหุ้มร่างกายและควักหัวใจออกมาเหล่าแมลงที่เคยรวมกลุ่มกันต่างหนีหายกระจายกันไป ด้วยพลังของเทพที่โหดเหี้ยมยิ่งกว่า เทพดารา Tayzzronth ในที่สุดก็ดับสูญลง ช่างน่าเศร้า ตลอดชีวิตของการเป็นเทพดารา Tayzzronth ไม่มีวันได้รู้เลยว่าตนเองนั้นน่าสังเวชขนาดไหน เขาดับสูญไปอย่างรวดเร็วหลังจากการกำเนิดเป็นเทพได้เพียงไม่กี่ยุคเท่านั้น และนอกจาก swarm ที่บินเต็มท้องฟ้าแล้ว เขาก็ไม่หลงเหลืออะไรไว้ให้กับจักรวาลอีกเลย หลังสงครามเทพดาราจบลง ทางด้านโอโรโบรอสเทพดาราแห่งความโลภก็หายตัวไป และเอนาเทพแห่งความพร้อมเพรียงก็ถูกหลอมรวมเข้ากับเทพประสานนามว่าซีเป แมลงที่หลงเหลืออยู่นั้นได้ถอยล่นกลับไป และแม้ตัว Tayzzronth จะแตกสลายไปแล้ว แต่เหล่าลูกหลานของเขาก็ยังคงแพร่พันธุ์ต่อไปเรื่อยๆ มีดาวดวงหนึ่งนามว่าแอดดิวุนมั้งก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ swarm ผ่านทาง และที่นี่ก็ให้กำเนิดเทพดาราทำลายล้างนานุกเช่นกัน ทางด้านอารยธรรมเอเลดิชนาสถานที่ซึ่งผู้นำคนนั้นเป็นผู้สร้างนั้น ปัจจุบันได้ถูกคลื่นแมลงทำลายจนไม่มีสิ่งมีชีวิตใดหลงเหลืออยู่อีก ที่นี่ถูกพบเจอโดยเหล่าผู้มาเยือนนิรนามจากเรือกอนโดล่าที่ซึ่งสมาชิกยุคก่อนหน้านั้นได้โดนเทพปิติสุขหลอกให้ออกเดินเรือมาอีกทีนึง พวกเขาได้พบกับชายชราที่หลงลืมตัวตน ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวบนดาวดวงนี้ และในท้ายที่สุดชายชราผู้นั้นก็นึกได้ว่าตนคือผู้นำคนนั้น และเป็นผู้ทำลายตนที่หลงลืมการทำลายตนเอง ตรงนี้ต้องขยายความเพิ่มนิดนึง ใครก็ตามที่มีความคิดว่าการดำรงอยู่นั้นคือความว่างเปล่า และนำความคิดนี้มาใช้เป็นคติ คนคนนั้นจะถูกเทพดาราลบล้างนามว่าก้าวมองลงมาจากที่ไหนสักแห่ง และนำไปสู่ผลลัพธ์ใดผลลัพธ์หนึ่ง หากคนผู้นั้นเป็นคนที่มีความใคร่รู้ก็จะกลายเป็น Doctor of Chaos ผู้มุ่งมั่นช่วยเหลือมวลชน แต่หากเป็นคนที่มีความหดหู่เฉื่อยชา จะถูกเรียกว่าผู้ทำลายตนและกลายเป็นความว่างเปล่าอย่างแท้จริงสำหรับผู้นำชราคนนั้นที่หลงลืมการทำลายตนเอง และได้ค้นพบตัวเองอีกครั้งหนึ่งนั้น เขาได้มองไปยังฟองความทรงจำที่แขวนอยู่หน้าเรือกอนโดล่า ในนั้นมีกลุ่มเงาลบล้างปรากฏขึ้นกลางฟองความทรงจำ ผู้นำชรากระโจนเข้าหามันและสลายหายไปต่อหน้าต่อตาผู้มาเยือนนิรนามในชั่วพริบตา ปิดม่านเส้นทางของบุรุษผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการถือกำเนิดของ Tayzzronth พร้อมกับศึกเทพดาราและหายนะมวลแมลง โดยสมบูรณ์ ในเรื่องราวนี้นั้น หากสิ่งที่ค้นพบใน Simulate Universe มีความจริงอยู่บ้างแล้วก็มีเหล่าเทพดาราจำนวนมากที่มีส่วนร่วมกับเรื่องราวเหล่านี้ทั้งสิ้น ไม่ว่า Tayzzronth โอโรโบรอส คิริพอต ฟูลี เอนา หรือแม้แต่อาฮะ พวกเขาเหล่านั้นล้วนเป็นเทพดาราที่มีบทบาทหลักทั้งสิ้น ทว่าหลังม่านของเรื่องราวเหล่านี้ กลับมีเทพที่ชักใยอยู่เบื้องหลังที่แท้จริงอยู่ด้วย เทอร์มินัสเทพดารา Finality หรือก็คือเทพแห่งจุดจบ เขาคือเทพผู้อยู่เบื้องหลังการพิชิตดวงดาวโดยฝีมือผู้นำคนนั้นอย่างแท้จริง ด้วยกองหน้าแห่งลางร้ายคนหนึ่ง ได้ถอดความเสียงกระซิบที่เหมือนปริศนาย้อนกลับของเทพดาราเทอร์มินัสเอาไว้ได้ หลังจากนั้นเขาได้ทำการป่าวประกาศเรื่องนี้ให้กับผู้คนได้รับรู้ และผู้นำคนนั้นคือหนึ่งในคนที่เชื่อในเสียงกระซิบย้อนกลับ สำหรับเทอร์มินัสในตอนนี้ เรารู้เรื่องราวเกี่ยวกับเขาน้อยมาก อย่างหนึ่งที่รู้แน่ชัด คือเทอร์มินัสเป็นเทพดาราที่เดินทางย้อนเส้นเวลา จะเรียกว่าย้อนอดีตก็ไม่น่าจะใช่นัก แค่เดินทางสวนกับพวกเราที่เดินไปข้างหน้า แต่เทพตนนี้เดินทางย้อนกลับซะมากกว่า ขณะเดินก็พลางบ่นพึมพำถึงคำทำนายที่ถูกลิขิตเอาไว้ข้างหน้าแล้ว ถ้าให้ตีความแบบชาวบ้าน ก็คงอารมณ์เหมือนเวลาเราออกจากบ้านไปเซเว่นปากซอย เจอคนสวนทางกับเรามา แล้วพลางได้ยินคนคนนั้นบ่นพึมพำถึงเหตุการณ์ที่เรากำลังจะได้เจอที่เซเว่นปากซอยนั่นแหละ มั้ง เป็นที่น่าสงสัยว่าการพิชิตดวงดาวของท่านผู้นำนั้น เกิดจากความตั้งใจของเทพดาราเทอร์มินัสที่มีคนแกะข้อความของเขาได้ในขณะที่เขากำลังบ่นพึมพำและรู้ไปถึงหูของผู้นำคนนั้น จนนำไปสู่บทสรุปของสงครามเทพดารา หรือทั้งหมดเป็นแค่เรื่องบังเอิญกันแน่ ยังไงก็ตามแต่ไม่ได้มีเพียงเทอร์มินัสเพียงตนเดียวเท่านั้นที่อยู่หลังม่านของเรื่องราวนี้ ยังมีเทพดาราอีกตนหนึ่งที่อยู่หลังม่านอย่างลับๆ เช่นเดียวกับเทอร์มินัส ฮูเทพแห่งความสมดุล หลังการหายไปของเอนาและการดับสูญของ Tayzzronth มีเสียงสั้นๆ เสียงหนึ่งดังขึ้นเหนือหัวใน Simulate Universe เพื่อสมดุล เสียงนั้นก็คือเสียงของฮูเทพแห่งสมดุล และความสมดุลก็กลับคืนสู่เทพเช่นหายนะมวลแมลงที่สลายไปแต่ไม่เคยสูญพันธุ์แพร่พันธุ์เพียงแค่ถูกเจือจางลงเพื่อความสมดุลของจักรวาลเท่านั้น เป็นที่น่าสนใจว่าฮูนั้นมีบทบาทกับการตายของ Tayzzronth และการหลอมรวมของเอนายังไงบ้าง เพราะสำหรับฮูแล้วตัวตนของเขามีอยู่เพื่อรักษาความสมดุลและความเสถียรของสรรพสิ่งในโลกไว้ตลอดกาล หาก Tayzzronth คุกคามสมดุลของจักรวาล เอนาก็คือผู้ควบคุมความพร้อมเพรียงของจักรวาล การมีตัวตนและการสูญสลายหายไปของทั้งคู่นั้น จึงเกิดความสมดุลของจักรวาลขึ้น แต่หากตอนนี้มีซีเปแทนที่เอนาแล้วจะยังมีเทพตนใดเป็นขั้วตรงข้ามซีเปเพื่อสมดุลจักรวาลบ้าง และขั้วตรงข้ามจะมีเทอร์มินัสชักใยอยู่เบื้องหลังอีกหรือไม่ เกมกระดานหลังม่านของสองเทพดาราเทอร์มินัสและฮูจะจบลงยังไง ส่วนเอลิโอทาสแห่งโชคชะตาและเหล่านักล่าสเตลรอนจะเกี่ยวข้องกับพวกเขาไหมก็ต้องมารอดูกันต่อไป